วันนี้ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันค่ะโดยได้สั่งเร่งรัดเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่โดยเฉพาะไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยวันนี้นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะได้ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันระดับจังหวัดครั้งที่สามที่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อติดตามนะคะและก็ขับเคลื่อนผลการดำเนินงานในพื้นที่โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ ได้ประชุมเพื่อเร่งรัดติดตามรวมถึงรับฟังปัญหาที่ค้างค้างในส่วนของประเด็นต่างๆซึ่งรัฐมนตรีได้มีการแต่งตั้งคณะทำการกลั่นกรองเพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวในสองจังหวัดที่รับผิดชอบก็คือจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งการประชุมวันนี้นะคะก็มีหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยทางด้านของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าวันนี้เป็นการประชุมเพื่อติดตามแล้วก็รับฟังรายงานในส่วนของโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันซึ่งครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่สามโดยได้มีการชี้แจงแนวทางในการประชุมในครั้งนี้ไว้สองประเด็นหลักๆด้วยกันก็คือประเด็นแรกการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและประเด็นที่สองก็คือเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกันซึ่งในเรื่องของการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สืบเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลายคนก็เจอกับปัญหาเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะและก็สงครามการค้าจากประเทศจีนและก็อเมริกาทำให้เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้ามีการชะลอตัวจึงทำให้นักท่องเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่องประกอบกับเกิดการระบาดนะคะของโรคโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้เม็ดเงินนะคะที่จะเข้ามาในประเทศติดลบ ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของท่านรัฐมนตรีก็ระบุค่ะว่าได้มีการเร่งรัดการเบิกจ่ายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในไตรมาสแรกค่ะซึ่งจะเป็นหนึ่งแนวทางที่สำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็กระตุ้นการใช้จ่ายให้เกิดขึ้นในภาคส่วนของธุรกิจโดยเฉพาะการจัดประชุมสัมมนาโดยคาดว่านะคะโครงการดังกล่าวเนี่ยจะต้องเร่งรัดให้มีการเบิกจ่ายโดยเร็วที่สุดเพื่อกระตุ้นเรื่องของเม็ดเงินและที่สำคัญก็คือจะต้องส่งเสริมให้มีการจัดประชุมสัมมนาที่เกิดขึ้นจากภาคส่วนของหน่วยงานราชการนะคะเพื่อจะเข้าไปอุ้มธุรกิจที่เกี่ยวข้องอย่างธุรกิจสถานประกอบการโรงแรมและก็หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ก็ต้องช่วยเหลือกัน